สนับสนุนรายการโดย บริษัทคนช่วยคนวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด ยันนตีโฮเทลหาดใหญ่ โรงแรมฮาลาลใจกลางเมืองหาดใหญ่ บริษัทกรีแมนมาร์เก็ตติ้งจำกัด จัดจำหน่ายชุดนักเรียนมุสลิมปลีกส่งถูกต้องตามหลักศาสนาและกระทรวงศึกษาธิการ คุ้มค่ามั่นใจสวมใส่ อาร์ เอ็น กลุ่มมิสบาฮุนไอตาม ตะเกียงเด็กกำพร้า ศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์และการศึกษาของเด็กกำพร้าจังหวัดสงขลา สมาคมสตรีมุสลิมจังหวัดสงขลา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับขอความสุขความเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสบแด่ท่านผู้ฟังนะครับที่กำลังติดตามรับฟังรายการปันน้ำใจ มีความสุขนะครับกับทุกๆวันที่ผ่านมารวมถึงวันนี้ด้วยแต่หลายๆท่านครับ คิดว่าหลายๆคนที่ เป็น เอ่อพี่ น้องชาวไทยที่กำลังประสบ ของเชื้อ โควิด สิบเก้า ก็คงจะ ไม่มีความสุขมากเท่าไหร่ทั่วโลกตอนนี้มันยิ่งเพิ่ม จำนวนขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ นะวันนี้วันศุกร์ที่สามสิบ นะกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้ผมรุชดี้บินหวังเป็นผู้ดำเนินรายการ วันนี้มีเรื่องราวดีๆและน่าสนใจมานำเสนอให้กับพี่น้องผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมรายการอยู่ณขณะนี้ นะครับ และหลายๆท่านก็คงจะ กำลัง ทำงานอยู่นะฮะหลายๆคนกำลัง ทำงานอยู่กับบ้านนะครับ work from home หลายๆคนกำลัง เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านนะครับหลายๆคนก็ประกอบกิจการธุรกิจการค้านะครับ ก็คิดว่าคงต้องประสบกับ เรื่องราวของภาวะเศรษฐกิจนะครับที่มาพร้อมกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือเป็นบทเรียนและก็ถือเป็นบททดสอบจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้เราได้ก้าวผ่านเรื่องราวเหล่านี้ด้วยกับความยำเกรงความอีหม่านนะครับ วันนี้ครับ เรื่องราวของการปันน้ำใจสู้ภัยโควิดที่ผมจะมานำเสนอให้พี่น้องผู้ฟังทุก ท่านได้รับชมรับฟังกันนั้นนะครับก็เป็นเรื่องราวของพี่น้อง นะครับที่อยู่ในพื้นที่ อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงครับพี่น้องครับนะเป็นพื้นที่ที่น่าสน นะครับ และก็เรื่องของ เอ่อพี่น้องกลุ่มชน เอ่อเผ่ามันนิหรือชนเผ่าซาไก่นะครับ ที่อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะครับ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าพี่น้องชนเผ่าซาไก่เนี่ยหรือเงาะป่าที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับ เขามีวิถีชีวิตปรับเปลี่ยนจากเดิมยังไงบ้าง เขาเป็นโควิดกันหรือเปล่านะครับ แล้วเขาจัดการ กลุ่มหรือ เอ่อคนในเผ่าของเขาอย่างไงนะฮะซึ่งจำนวนคนในเผ่าของเขาก็ มากมายพอสมควรนะฮะ ประมาณสามสิบกว่าคนนะฮะอันนี้ก็ถือเป็นจำนวนพอสมควรทีนี้วันนี้เราจะมีผู้ที่ ใกล้ชิดนะฮะสนิทสนม และก็เป็นผู้ที่ดูแล และก็ ไปมาหาสู่นะครับกับพี่น้องชนเผ่ามันนิอยู่เสมอตลอดมานะครับ ซึ่งเรื่องราวที่ผมได้เกริ่นไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยในรายละเอียดกันหลังจากนี้ครับ นะฮะก่อนอื่นนะครับเราก็คงต้องขออัปเดตสถานการณ์ ของผู้ติดเชื้อ โควิด สิบเก้า ในวันที่สามสิบนี้ให้พี่น้องผู้ฟังทุกท่านได้ เ, เห็นภาพนะครับจำนวนของผู้ติดเชื้อนะฮะในวันที่สามสิบ นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบห้า คนถือเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้น นะครับอย่างน่าวิตกกังวลเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็คนที่หายกลับบ้านไปนะครับก็มีจำนวนพอสมควรนะครับ หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะฮะ แล้วก็วันนี้ครับเป็นที่น่าหดหู่ใจสำหรับ ใครที่ต้องสูญเสีย คนใกล้ชิด นะครับต้องสูญเสีย ญาติพี่น้องนะครับต้องสูญเสียคนรัก ไปจาก ตัวเองนะครับนั่นก็คือจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดในวันนี้ก็คือหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนนั่นเองนะครับและเป็นตัวเลขที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นและเป็นตัวเลขที่เศร้าสลดทุกครั้งเมื่อต้องนำเสนอตัวเลขเหล่านี้ครับ เราช่วยกันได้ครับ ช่วยกันได้ในเรื่องของการป้องกันเชื้อนะครับช่วยกันได้ในเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับให้ เว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing นะครับเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยวันนี้ผมต้องขออนุญาต ฝูงชนเรื่องของการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์อยู่ตลอด เสมอนะครับนะก็ เชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับร่วมกดไลค์กดแชร์ ผู้รับนะฮะเชื่อมโยงผู้ ให้และก็ผู้รับผู้ให้ไม่ว่าจะเป็น คนที่พร้อมหรือคนไม่ อิสลามนะครับเลขหมายตามที่ขึ้นโชว์อยู่หน้าหน้าจอขณะ อยู่ที่ติดตามชมอยู่ ความอนุเคราะห์จาก ให้กับพี่น้องนะครับ โควิดนะครับ แล้วก็ขาด ปัจจัยยังชีพก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เพราะว่ามูลนิธินั้นเก็บรวบรวม ที่เป็นปัจจัยยังชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งเรื่องของมาม่าปลากระป๋องนะครับเพื่อจะส่งให้กับพี่น้องผู้ที่เดือดร้อน ที่ประสบภัยโควิดอยู่ณขณะนี้ นะครับซึ่งสามารถติดต่อเข้ามาได้ผ่านทางข้อความใน ของเหล่านี้ผ่านทาง ขนส่งนะครับผ่านทางไปรษณีย์ เวลาที่พี่น้องจะได้ ฟังเรื่องราวการอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะครับ ทาง ผู้ใหญ่จรีเอียดนุ้ยพร้อมแล้วนะครับ นะก็เรียนเชิญเข้ามาพูดคุยกันในรายการได้เลยครับ
ยันนตีโฮเทลหาดใหญ่ โรงแรมฮาลาล คิดถึงสลิปพลีส นักเรียนมุสลิมปลีกส่งถูกใจสวมใส่ อาร์ เอ็น ตะเกียงเด็กกำพร้า ความสุข และสมาคมสตรีมุสลิมจังหวัดสงขลา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่จารีครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ ก็ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ พี่น้องในชุมชนตำบล กงตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะครับชุมชนโคกไซหมู่ที่หนึ่งนะครับ ผู้ใหญ่ตอนนี้นะครับรู้สึก หายไปจาก สัญญาณเสียงหรือเปล่าครับได้ยินอยู่ไหมฮะ ได้ยินอยู่นะครับ คงจะตื่นเต้นนะครับดีใจนะครับเชิญครับผู้ใหญ่ครับเชิญครับ ยังไม่ได้ยินเสียงครับผู้ใหญ่ ครับ จริงๆผู้ใหญ่จรีนี่ก็ถือเป็น นักสื่อสารประชาสัมพันธ์ นะครับในขณะที่ท่านปฏิบัติงานนี่ท่านก็จะไลฟ์สดนะฮะ หรือในช่วงหลังจากปฏิบัติงานนี้ท่านก็จะไลฟ์สดบอกเล่าเรื่องราวของการทำงานจิตอาสาของท่าน
ไปวิดีโอแต่ไปเลย
นะครับร่วมกับทีม นะครับ นะวันนี้ เราก็จะได้เชิญมาเรียนพูดคุยเล่าเรื่องราวของการทำงานจิตอาสาแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวที่ ท่านเองได้ดูแลและก็ใกล้ชิด นะครับกับ กลุ่มเงาะป่าซาไก นะครับชนเผ่ามณินะครับในพื้นที่ของท่านด้วยนะครับ ท่านมีความใกล้ชิดสนิทสนมยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันและก็ที่สำคัญเราเองก็เป็นห่วงกลุ่ม คนเหล่านี้ด้วยนะครับพี่น้องที่ เขาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับ เขาอาจจะห่างไกลจากระบบของสาธารณสุข นะครับ เขาก็ใช้ชีวิตอยู่ในป่าแล้วก็หา อาหารที่มีอยู่ในป่านะครับแต่ตอนนี้ก็วิถีชีวิตต่างๆเหล่านี้ก็ปรับเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยว รายละเอียดเป็นยังไงนั้นพี่น้องผู้ฟังทุกท่านก็น่าจะได้รับฟังกันจากผู้ใหญ่จรีนะครับตอนนี้อาจจะติดขัด ทางเทคนิคนิดหนึ่งนะครับระหว่างนี้ผมก็จะขออนุญาตนำเสนอเรื่องราวของการทำงาน ของมูลนิธิคนช่วยคนให้พี่น้องได้ รับฟังกันสักเล็กน้อยนะฮะไม่ว่าจะเป็นบทบาทของมูลนิธิในการ โครงการ
เห็นเห็นหรือยังครับเนี่ย
ของมูลนิธิในโครงการ เอาเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับชัดเจนแล้วอ่าพร้อมแล้วคงพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
เห็นหรือยังครับ ครับผมครับผม
อ่าบทบาทอีกโครงการหนึ่งของมูลนิธินะฮะผู้ใหญ่ครับก็จะเป็นเรื่องราวของ การ พามาหยัดนะครับหรือศพของพี่น้องมุสลิมที่เสียชีวิตเนี่ยกลับไปยังบ้านนะครับโดย
ครับผม
รับสมัครจิตอาสาเข้ามาเพื่อที่ จะอบรมพัฒนานะครับ จิตอาสาที่เข้ามาก็จะมีระบบป้องกันดูแลตัวเองให้ปลอดพ้นจาก เชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ การทำงานของจิตอาสา นะครับ ดูแล กำลังฟังอยู่นะครับก็คงจะรู้จักนะครับและก็ทักทายกันมาบ้างแล้วผ่านทางข้อความเชิญผู้ใหญ่แนะนำตัวกันอีกสักครั้งหนึ่งครับเชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ
นะครับขอความสุขสันตินะครับจงมีแด่พี่น้อง
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่เคารพและก็รักทุกท่านนะครับ ก็ผมเองนะครับก็ ถ้าใช้ในภาษาของ ราชการนะครับก็ผู้ใหญ่ ตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงครับ
ครับ
ก็สืบเนื่องมาจากด้วยที่ก่อนที่ผมจะเป็นตำแหน่งของผู้ใหญ่บ้านก็ดีนะครับอยู่ในชุมชนเนี่ยก็จะอยู่ในกล้องของจิตอาสาช่วยเหลือชุมชน ทุกรูปแบบผมใช้คำว่าทุกรูปแบบนะ ในเรื่องที่เป็นภาพภาพบวกนะครับ ตรงไหนก็แล้วแต่นอกเหนือจากชุมชนก็แล้วแต่ภาคีเครือข่ายผมบอกว่าเอ่ออยู่ตรงเนี้ยไม่ใช่เฉพาะในชุมชนนะครับจิตอาสาหยิบยกลงมานะครับ ก็สืบเนื่องมาจากในเรื่องราวของ ของ โรคติดเชื้อนะครับของโควิด สิบเก้า นะครับก็รอบนี้ก็เป็นรอบที่สามตัวรอบนี้เป็นพัทลุงนะครับผมใช้
ครับ
คำว่าทั่วประเทศไทยกำลังประสบวิกฤตนะครับประสบวิกฤตนี้อยู่การประกอบอาชีพทุกเกือบเกือบทุกอาชีพมันต้องหยุดชะงักลงนะครับและก็สร้างความลำบากในเรื่องของการปากท้องนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งครับที่อำเภอกงหรา
ครับ
ได้มีจุด จุดพักคอยนะครับจุดพักคอยเนี่ยของอำเภอกงหราเป็นจุดเดียวนะครับถือว่าก่อนหน้านี้ไม่มีแต่ด้วยวิกฤตที่เหมือนที่ผมนำเรียนเมื่อกี้นะครับจำเป็นจะต้องมีนะครับต้นถามว่าทำไมต้องต้องมีตรงนี้ขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ด้วยที่ ในชุมชนของผมนะครับ ในชุมชนของหมู่ที่หนึ่งบ้านโคกไทรเนี่ย
ครับ
มีผู้ติดเชื้อหลายคนนะครับ
ครับ
ผมใช้คำว่าบูมมาทีเดียว
อ๋อ
ก็มาจากโรงงานผมไม่ขอเอ่ยนามนะไม่ขอเอ่ยนาม
ครับ
ประมาณตอนนี้นะครับเฉพาะหมู่บ้านผมนะครับที่กักตัวอยู่เนี่ยก็ใส่เนี่ย
หนึ่งนี่นะครับ
ครับผมที่กลุ่มเสี่ยงตอนนี้รอในเรื่องของการที่จะตรวจอ่ารอที่จะตรวจว่ากลุ่มเสี่ยงเนี้ยจะติดเชื้อหรือเปล่า
ครับ
ในส่วนที่
ครับ
ที่เกิดขึ้นในวันนั้นก็เป็นวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ แล้วก็
ก็เมื่อประมาณสิบเอ็ดวันที่แล้ว
สิบวันที่แล้วครับสิบวันที่แล้ว
ครับ
ก็ด้วยที่ที่เด็ก ที่เรารอปวดร้าวในหัวใจเนี่ยก็ก็คือเด็กประถมนะครับเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับของ
เป็นไงครับ
ของใน หมู่บ้านผมนะมี มีสามหมู่บ้านนะครับที่ใช้โรงเรียนประถมที่เดียวกันนะครับเขตบริการในสามหมู่บ้านเพราะฉะนั้นสามหมู่บ้านนี้ครับเด็กเด็กติดเยอะมากจากผู้ปกครองที่ไปทำงานที่ที่บริษัทที่ผมว่าเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นการตื่นตัวของผู้ปกครองและก็สาธารณสุขด้วยและก็อำเภอกงหราครับตั้งอำเภอกงหราอยู่นิ่งไม่ได้นะครับบอกว่าทำอย่างไรก็
ครับ ครับ
เด็กเหล่านี้ครับเมื่อถูกเรียกตัวเนี่ยนะครับก็ต้องไปในการรักษานะครับเพราะว่าเขาติดโควิดแล้ว
ครับ
ก็เลย
ครับ
นะครับสามหมู่บ้านเนี่ยที่โรงเรียนบ้านนาทุ่งโพ แล้วก็เอารถทหารมานะครับเอารถทหารมา
ครับ
ซึ่งมันไม่เคยมีในใน
โอ้
ในก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าสถานการณ์แบบไหน
ครับมันเป็น ใช่ใช่ เป็นบรรยากาศที่ทำให้พี่น้องทุกคนก็หวั่นวิตกและก็กังวลใจ
มันไม่เคยมี หวั่นวิตกครับ
ครับเพราะว่าเหตุการณ์ชุมชน
กังวลใจ
เอ้ยปกติอยู่ดีๆอยู่ๆก็มีรถทหารเข้ามารับเด็กในชุมชน
ถูก นี่รถทหารมามารับนะครับแล้วก็อัดแน่นกันไปเนี่ยก็ประมาณ
ครับ อืม
และก็ท่านกำนันของตำบลบงเฉลิมเนี่ยแล้วก็ผมด้วยและคุณผู้ใหญ่
ครับ
เพื่อเผื่อว่ามันจะมีเคสที่หลังจากนี้อีกครับหลังจากที่รถทหารเอา
ครับ
สิบสองปีนะครับที่ไปด้วยรถทหารนะครับ
อ่า ครับครับ
แล้วก็มีการประชุมกันแป๊บเดียวครับในช่วงของเวลาบ่ายโมงท่านนายอำเภอกงหราเนี่ยก็ไปไปนั่งพูดคุยกันไม่ใช่เชิงประชุมนะครับที่หน้าหน้ารถนะครับรวมไปถึงท่านผอ.ด้วยบุคลากรครูเนี่ยเต็มที่
ครับ
บอกว่าเต็มที่เลยยินดีที่จะเปิดในเรื่องของที่พักคอยที่ตรงนี้ ก็เลยประสานไปยังโรงพยาบาลกงหรานะครับท่านนายอำเภอก็ประสานไปแล้วก็ประสานไปยังชุมชนนะครับสามหมู่บ้านเนี่ยอสมชุมชนก็ออกมาช่วยกันครับเอาอุปกรณ์เรื่องของคอมพิวเตอร์ของครูนะครับเอาออกหมดเลยนะครับเอาออกหมดด้วยการที่เราต้องต้อง
ครับ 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 เพื่อเตรียมพื้นที่
เตรียมพื้นที่เตรียมพื้นที่หนึ่ง ภาพกล่าวมาว่ารถทหารที่นำนำเด็กเหล่านี้ไปเนี่ย
ครับ
ไม่มีที่พัก ของโรงพยาบาลพัทลุงเต็มครับ ที่โรงพยาบาล
เต็มหมดเลยเต็มไปด้วยผู้ติด
เต็มหมดเลย
โอ้
ทั้งผู้ป่วยธรรมดาแล้วก็ผู้ติดเชื้อเนี่ยสองสามสนามเนี่ยเต็มหมดเลยรถเด็กเหล่านี้ยังไม่ได้ลงจากรถ
ครับ เต็มหมดเลย
เอ่อมาเกือบเที่ยงแล้วยังยังไม่ได้ลงจากรถครับท่าน
โอ้ ทีนี้พี่น้องที่ได้ยินข่าวนี้แล้วเป็นยังไงต่อครับทีนี้
ก็ในเมื่อเป็นแบบนั้นนะครับ
เป็นห่วงกังวลหดหู่ใจอยู่แล้วนะครับ
อดอูใจอยู่แล้ว แล้วก็ทางทางที่เด็กๆก็โทรกลับมาบอกว่ายังไม่ได้ลงเลยไม่มีที่ลงเนี่ยทีนี้พอเราเองได้ทราบได้ทราบข่าวตรงนั้นมาก็รีบเร่งครับรีบเร่งเพื่อที่จะเปิดตรงนี้รองรับที่จะให้เด็ก
ครับ ครับ
วนกลับมาที่นี่ได้ อย่างน้อยเนี่ยเด็กเล็กๆนะครับในช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยเขาต้องมีที่พักแล้วนะลงจากรถแล้ว
อ๋อ ครับ ครับ
เด็กเล็กๆร้องไห้กันไป ก็เลยก็รีบเร่งครับจนกระทั่งว่าทำเสร็จนะครับเสร็จทุกอย่างเลยก็
อืม
เด็กก็ได้วนกลับ มานะครับมาก็ประมาณ
หมายถึง
สามทุ่ม
หลังจากที่
สามทุ่ม
หลังจากที่เด็กขึ้นรถทหารไปประมาณเก้าโมง เป็นไงครับ
หลังจากนั้นก็ประมาณ
เคยด้วยอยู่ใกล้
เอาไว้แต่ว่าชุมชนไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในบริเวณนั้นแล้วเพราะว่าเป็นเขตที่
ครับ
น้องๆก็มาน้องก็ติดเชื้อแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับ
ชุมชนต้องอยู่ด้านนอกนะครับคอยคอย จะเฮิกดูแบบนี้ครับก็จะเฮิกอยู่กันด้านนอกได้อยู่ก็เห็นแหละครับบุตรหลานของเราลงจากรถก็วิ่งไปที่เล่นน้ำก็เล่นน้ำกันก่อน
ครับ
เสร็จแล้วก็เตรียมเรื่องของอาหารเนี่ยเตรียมไว้แล้ว
อันนี้ ครับ
นะครับ
โอ้อันนี้เห็นภาพบรรยากาศจริงๆถือว่าเป็น นักสื่อสารที่ดีมีคุณมีคุณภาพมากเลยนะครับสามารถสื่อสารให้ ผมเองที่นั่งฟังอยู่นี่เห็นภาพตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอน นี้เด็กๆกำลังเล่นน้ำอยู่อ่ะแล้วทีนี้เป็นไงต่อครับเล่าต่อผมว่าผู้ใหญ่นี่เล่าเรื่องราวได้ดีนะครับ
อ่ะ แล้วก็หลังจากนั้นครับหลังจากนั้น ตำบลกงเส ก็นายอำเภอบอกว่าไปเปิดบัญชีไปเปิดบัญชีใช้ในนามของศูนย์
ครับครับ
ศูนย์พักคอยของอำเภอกงหรา ก็ผมเองก็วิ่งไปเปิดธนาไปเปิดบัญชีสามคนครับไปเปิดบัญชีสามคน
ครับ แล้วเหนื่อยหอบไม่เหนื่อยหอบ
ไม่คือคือเรื่องเหนื่อยเราเราไม่พูดแล้วเรื่องเหนื่อยเราไม่พูดแล้วเรื่องอาหารการกินเราไม่พูดแล้ว
แย่แล้วครับวิ่งไปดิ
ขอเพียงแต่ว่าให้เด็ก
อ๋อไม่ไม่ได้วิ่งนะ